สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานอยู่ที่บ้านธาตุหานเทาครับพี่น้อง
ตั้งใจดี นะคะ แม่คะจองแล้วค่ะ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
จองแล้ว
ตอนนี้ทีมงานสร้างเวทีของเรากำลังติดตั้งเวที
ค่อยๆก็ได้ลูก
มีอุปสรรคครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าติดต้นไม้ใหญ่นะครับทางเทศบาลเพิ่นได้ประสานรถ
งาน ค่อยๆบัตรละสามสิบบาทขึ้นข้างบนเลยนะคะค่อยๆนะลูกคนสวย
มาตัดต้นไม้ออกให้เรา ทางนี้ขึ้น ขึ้นได้บ่เบิดครับพี่น้องเหลือนั่งร้านอีกชั้นหนึ่ง
คนสวยคนสวย
น่าจะได้ฟันง่าหม้องตรงนี้ออก
บัตรละสามสิบบาท
คือจั่งได้ย้าย คือจั่งได้ขยับเวทีมาอีกหม้องหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นแม่นกเพิ่นถ่ายทอดสด หรือว่าเห็นผู้ใดนี่ล่ะถ่ายทอดสดนะครับ ก็บ่เป็นอุปสรรคหยังครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เวลาห้าโมง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทันการทันงานแน่นอน เพราะว่ารถเวทีของเราก็ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ บ่ได้ยากนะครับ ถ้าเวทีโครงนั่งร้านขึ้นแล้วเรียบร้อย ช่างไฟก็ติดคราวเดียวนะครับ ตอนนี้หน้าเวทีของเรานะครับ พี่น้องก็ได้มาปูสาดปูเสื่อ
โอ้ไม่ตู้ได้ยังไม่ตู้ได้ไม้กวาดค่ะไม้กวาดไม้ถูพื้น
จับจองที่นั่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิพาไปเบิ่งว่าผู้ใดจองไสอยู่ไสแหน่
เออไม้กวาดกับไม้ถูพื้น
นะครับโอ้ อันนี้อันนี้สาดเจ้าภาพเด้อเด้อ
ค่ะสามสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะสามสิบบาทค่ะ
สาดเจ้าภาพ นะครับ โอ้ คุณพี่ๆเราเพิ่นก็มาปูสาดปูเสื่อแล้วเป็นที่เรียบร้อย
สามสิบบาทได้ทุกอย่างหอบเมื่อ เห็นไหมคะเป็นหอบเมื่อเผื่อที่จากมอเตอร์ไซค์เมื่อแล้วนะคะ
ครับ โอ้ มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้บ่มี
ได้ของหอบเมื่อ
บ่มีชื่อพี่น้อง
ได้สุยางนะคะบ่ว่าสิเป็นจักรยานนะคะหม้อหุงข้าวนะคะกาต้มน้
บ่มี บ่มีชื่อติด แต่ว่าสาดนี่เต็มแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้นไม้ทางนี้นะครับเป็นอุปสรรคนี่พี่น้องเพิ่นได้มาตัดออกให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่นต้นอิหยังเพิ่นบุนี่ เพิ่นมาห่านง่าออกให้ทางรถเทศบาลนะครับ ขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพ ที่ประสานงานให้ แล้วอันนี้เป็นรถ
สามสิบบาทค่ะพี่น้อง
ทีมช่างไฟของเรานะครับ
จักรยานคันละพันกว่าบาทแต่สามสิบบาทที่กันค่ะ
หลังเวทีก็พากันอาบน้ำอาบใน
ออกไปแล้วนะคะสิบสามคันแล้วนะคะเมื่อกี้ออกไปติดกันเลยค่ะสองคันนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ป๊าด ดอกมะม่วงมันเป็นตาสะออนแต่พี่น้อง
ออกมาติดกันเลยนะคะแต่พอ
เอามาเบิ่งพ่อใหญ่นี่เลาไปยู้อิหยังมาบัด
ออกไปแล้วนะคะเนื่องจากว่า ของอีเมลเท่าอยู่ในไหนี่แหละค่ะคืออยู่กับโชคกับดวงของพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ
พ่อใหญ่ ไปยู้อิหยัง ไปยู้อิหยังมา
ยู้ข้าวจ้า
ที่สิได้จับได้นะคะ
อิหยังอิหยังเกาะ
ยู้ข้าว
ยู้ข้าว
อืม
อั่น ลูกกับเมียอยู่ไส
เจ้าถามผู้ใด
<laughs> ถามพ่อใหญ่นั่นล่ะ <laughs> ไปหุงข้าวมาแต่วัดติ โอ้ เพิ่นไปหุงข้าว เพิ่นไปเสียบ อั่น อันนี้ท่าอยู่วัด เอ้า
อ้าย เพิ่นถามเจ้าซะใดบุว่า อั่น ลูกกับเมียเจ้าอยู่ไสพะนะ
ถามเจ้าหั้นล่ะ
อะไร
ลูกกับเมียก็อยู่
อะไร ลูก
<laughs>
ขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงนะคะ
ข้อยคือแม่หญิงกะด้อ
บัตรละสามสิบบาท
ฮะ
ข้อยคือแม่หญิงกะ
ค่ะ
คือผู้
ด้อ
ได้เฮ็ดบุญนะ
หญิง ผู้
เออ
คะเฮ็ดบุญได้ของไปใส่
หญิงเฒ่าบ่
แม่น
เออ เอาคือก็คือ
พร้อม
ว่าแม่นพ่อใหญ่ติซั้นดอก ก็เลยถาม โทษเด้อ ถ้าเว้าบ่ถูกก็เลยอย่าปรับไหมใส่โทษข้อยเถาะ
บาท ไม้กวาดก็สามสิบบาทตั้งนะคะก็สามสิบบาทค่ะ
เบิ่งแหน่ล่ะหลุมแม่นหยังล่ะนั่นน่ะ เออ ป่ะพี่น้องสิพาย่างเลาะเบิ่งสอยดาว พาย่างเลาะเบิ่ง งานนะครับ ของอยู่ของกินบริเวณหน้างานของเราครับพี่น้อง
หิวเมื่อยเบิดเด้อค่ะเด้อหิวเมื่อยเบิดเด้อค่ะ ของใช้เยอะแยะเลย
โอ้ย แนวอยู่แนวกิน ฮ้อยแม่ค้าบ่ทันหมด หนองบัวลำภูมาอยู่พี้เบิดติน้อบัดนี้เนาะ
เอาใส่ให้หมดนะลูกใส่ให้หมดนะคะตะกร้า ใส่ในตะกร้าให้หมดเลยแล้วได้นาฬิกา
วัดบักใหญ่พี่น้อง
เออเอาถือเอา ขอบคุณครับคุณหมอจากโรงพยาบาลหนองบัวลำภูนะคะขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ย แนวอยู่แนวกิน
ร้านตำแซ่บตำหุ้งก็แซ่บนะ บาทละสามสิบบาทนะคะแม่คะบาทละสามสิบบาทค่ะสอยดาวค่ะเบื้องไว้แล้วเดี๋ยวท่านใด ก็ไม่ได้ค่ะช่องไว้ประมาณหาเอานะคะ แถวนี้
อ๋อ ผล ผลไม้ก็มี ทางพู้นก็สุดโซนพู้นนะครับ ทางพี้ก็อยู่พี้ นี่เด้ แนวก๊อต กิตติชัยมักกินนะครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
ตอนนี้จักรยานก็เหลือสามสิบห้าคันนะคะพี่น้องค่ะวัดละสามสิบบาทค่ะสามสิบบาทคุณครูเจ้าคุณนางเกลือใจไปรุ่นรุ่นค่ะ
อันนี้สิแม่นที่ไปที่มาของ
เชื่อทางเลย
ชื่อบ้านครับพี่น้อง น่าสิแม่นพระธาตุองค์นี้นะครับ บ้านธาตุหานเภา ครับ สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งของอยู่ของกินภายในบริเวณงานครับพี่น้อง บ่อึดบ่อยาก อันนี้คือจุดทำบุญนะครับ บูชาผ้าไตรครับ นี่คือบริเวณหน้าองค์พระธาตุครับพี่น้อง
สามสิบบาททุกอย่างนะคะ
เป็นพระธาตุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง
บ่มีเพิ่มราคาค่ะบ่มีเพิ่มราคามีอะไรอย่างนี้ค่ะ
บูชาผ้าไตรเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิแม่นเวทีกลาง สิแม่นหมอลำกลอน หมอลำหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง น่าสิเป็นงานหลายมื้ออยู่ล่ะ
นั่นละ ของแท้ อ่าค่อยๆนะแม่จ๋าค่อยๆค่ะจ้า
ป๊าด พี่น้อง
พูดแต่บักลาได้เคียง
พระใหญ่นะครับ ประจำวัดของเรา องค์บักใหญ่พี่น้อง พาพี่น้องมาสักการะบูชาเด้อก่อนสิทำการแสดง
บัตรละสามสิบบาทค่ะสามสิบบาทเพื่อน โอ้เพื่อนมาแจกลูก
นะครับ <coughs> พาพี่น้องสองฝั่งทางแม่น แม่นหมดเลยครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านที่ล่ะก็มีผู้ใดเอาเมียมาใส่สอยดาวว่ามันสิจับเอาแต่มา
พระองค์นี้ ป๊าด พี่น้อง บ่แม่นองค์น้อยเดะนี่
แล้วใครสิมาล่ะสามสิบบาทเมื่อเดียว ค่ะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะได้ยินเสียงแล้วนะคะ จากหมอกระจาย
โอ้ ปิ้งไก่พี่น้อง โซกันเรื่องสอยดาวเหรอคุณแม่ ร้านค้าข้างนอกก็มีพี่น้อง ป๊าด แนวอยู่แนวกินอึดอึดพี่น้องอึดอึดแต่เงินมาซื้อกินมื้อแลง ร้านค้าบ่อึดนะครับ ทอดโครงไก่ก็มี ถ้าพี่น้องออกมาประมาณทุ่มหนึ่งนี่คือสิบ่มีบ่อนนั่งแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้สาดเต็มสนามแล้วนะครับ อ้อ พ่อค้าคือผู้ดีแท้
บาทลูกสามสิบบาท หนูอยากได้อะไรอะลูก
ร้านค้าประมาณร้อยกว่างาน ร้อยกว่าร้านนี่ล่ะพี่น้อง
มาทางนี้เลยนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วทางนี้เลยค่ะบัตรละสามสิบบาทค่ะลูก
ป๊าด ดิโธ่ โธ่ โธ่ มานั่งท่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ทุกอย่างค่ะได้ได้ ทุกอย่างค่ะ
เป็นตาอุ่นใจเนาะนี่ล่ะครับงานวัดพี่น้อง
ก็ได้กราบ ไม่ได้กราบคำสลามนะคะ
ทุกอย่างมันล่ะนี่ไปเบิดเลย
สิบบาทค่ะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา
มันล่ะมีความสุขเดะนี่ ถ้าค่ำมาแลงมาได้มีพี่น้องมานั่งรอนั่งท่าอยู่จั่งซี้ มันเป็นความสุขของศิลปินหมอลำนะครับพี่น้องที่มาเห็น
งานเราบันเทิงศิลป์นะคะ
คนปูสาดปูเสื่อ อันนี้ต่อเทินซานะโอ
เพิ่นมีจิตศรัทธานะคะเพิ่นจ้างมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็เลยมีงานสามมื้อเป็นอานิสงส์นะคะเป็นบุญของเจ้าภาพนะคะ
ทีมงานซานเหล้าเพิ่นมาปูสาดท่า อันนี้ โยเกิร์ตวังนมโอ๊ย เติ้นเคยปูสาดหลายแต่ว่าเติ้นสิหมานเดะนี่มื้อแลงเนาะ
พี่นี่น้องมีจิตศรัทธานะคะจ้างหมอลำเทิงยามมื้อคืนยามมื้อเว็นมาให้เบิ่ง
อย่าย้ายนะคะโอ้ยพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย มาสิพาไปเบิ่ง
เต้นอย่างเต็มที่นะคะโดยเฉพาะที่ว่า
ระบบหลัง ระบบหลังเวทีของเรานะครับ อันนี้นั่งร้านข้างนี้บ่ทันได้ขึ้นได้ เพราะว่ารอกกไม้เพิ่นมาตัดเนาะครับพี่น้อง
บาทสามสิบบาทค่ะ
ทีมช่างไฟเรากำลังเตรียมระบบจอ
สามสิบบาทได้ทุกอย่างค่ะเชิญนะคะ
เตรียมจอเตรียมหยังนะครับ อันนี้เบิ่งบ้านของศิลปินแต่ละท่านบาดนี้พี่น้อง
สามสิบสามสิบค่ะ
มื้อนี้สะดวกสบายนะครับ ห้องน้ำห้องหลังเวทีมีสี่ห้อง
ก็
บ่ได้แล่นพาผู้พาคนพี่น้องเอ้ย
บอก
จะมันเป็นบุญหลายซะ ซั้นจั่งมื้อนี้จั่งมื้อวานนี่ ดีดีดีหลายดีหลายดีหลายนะครับ หม้องอยู่หม้องเซาศิลปินแต่ละคน นี่เด้อพี่น้องเด้อเรือนข้อยอยู่ซื่อนี่ <coughs> อันนี้บ้านของก๊อต กิตติชัยเด้อนี่เด้อ พร้อมอยู่เป็นที่เรียบร้อยนะ
ต้มน้ำออกไปแล้ว
อืม พระเอกเต้ยเลาบ่ทันมา แต่ว่าข้อยพร้อมแล้ว เรือนไผแหน่ล่ะนี่ เรือนพระเอกหล้าน้อย บ้านวิกกี้ อ่า อันนี้เป็นส่วนของชุดเต้นของน้องแดนเซอร์นะครับ ส่วนพู้นก็สิเป็นฝ่ายของศิลปิน อ่า วงนี้นะครับพี่น้อง น้องน้องศิล น้องน้องแดนเซอร์ ก็จะมีเต้นส่วนตัวในบางส่วนนะครับ บางส่วนก็นั่งใต้เวทีนะครับ แล้วแต่สะดวกไผมันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์แสดงอยู่บ้านธาตุหานเทา อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูฝากพี่น้องมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ น่าสิเป็นงานหยอดบาตรหรือว่างานชมฟรีล่ะครับพี่น้องเป็นงานวัดนะครับ ถ้าเป็นบัตรก็สิแม่นบัตรการกุศลหยอดบาตรเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาทางอุดรหนองบัวลำภูนี่บ่มีอั่น บ่มีอั่นเก็บบัตรนะครับ ส่วนมากจะเป็นชมฟรี สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณครับ